ทริปนี้ไปปั่นเล่นกันที่เขายายเที่ยงครับ ไปกันหลายคันเลย แต่เดี๋ยวผมขอจะเล่าแยกส่วนครับ อันนี้ จะเป็นการขี่ทริปยาวครั้งแรกในการใช้รถ e-bike ของผมนะครับ เจอคุณวีเอา e-bike ไปด้วยก็เลยมี 2 คัน ดังนั้นผมกับคุณวีก็เลยเลือกวิธีการปั่นทุกเม็ดจนจบทริปครับ ก็จะไม่มีการเอาขึ้นรถกระบะเลย
นะครับ
ของทนายคมนี่เขา ทำความเร็วได้ถึงเท่าไหร่วะ60เลยนะ
ของผม เฟิร์มแวร์มันเป็น126แต่ผมใส่29มันก็เลยวิ่งได้30แต่หน้าไมค์มันโชว์ให้25ก็พอแล้วใน
อ๋อ
track
ใน trail เหลือๆแต่ในทางที่มันอย่างเขาฉลาด
ใช่ครับ อันนี้ครับพันดารานี่ครับ
นู่นเราไปนู่นเลย
เอานู้นเลยครับ
เอาเรื่องอยู่อ่ะ เพราะมันต้องไปเนินหมาแงนอีก
อ๋อ แต่ ซื้อมาเพื่อแบบนี้แหละไม่ได้ปั่นแล้วแบบไม่ทรมานเกิน โอเค นี่ไหลลงครับไหลลง ม่อนชมดาว อ๋อหลุมนี้ไม่เคยปั่นครั้งแรกครั้งแรก ครั้งแรก
ไปครับ
เอาฮะ อันนี้ หลุมนี้ไม่เคยเกิดไม่เคยปั่นเลยหลุมนี้ โว้ ของแท้เลยครับ โอ้กระรอก
โอ้ยกระลอกขาวกันด้วยเกือบทำคว่ำซะแล้ว
โอ้ยใช้ย่อย อ๋อนี่ลายนี้ ผมมีลายมาใหม่เพียบเลยไม่ได้มานานเนี่ยเฮ้ย ผิดลาย
ไม่ค่อยมีคนใช้ ลุงอ้นไม่ได้ขี่มั้งช่วงนี้เลยไม่ทำความสะอาด
ได้ โอ้ย โคตรดีอ่ะนี่รถธรรมดาผมมาไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ย หมดแรงก่อน ขวา ว้าว ขวาซ้ายครับ เอา จุดนี้นี่ โคตรชันน่ะให้คุณวีปั่นขึ้นไปนู่น คือ ผมปรับเกียร์ คือชันมากอ่ะ โคตรชัน โหชันชันชัน เหมือนเปิดบูธเลยครับ ไม่งั้นตึงขาไป เฮ้ยแต่ ไม่เหนื่อยเลยอ่ะโอ้ยเหงื่อซึมๆอ่ะ โอ้เมื่อกี้ชันจริง ชันมากๆแต่ ก็โอเคเราไม่คุยกันเรื่องชันเราสบาย <laughs> ถ้าปั่นนี้เข็นอะ
ได้ อันนี้ต้องลองลากมาด้วย ลากอีกคันนึงขึ้นมา
ไปไหนกันมาครับ ไปไหนกันมา รอเหงื่อแห้งแล้ว เหงื่อแห้งแล้วเนี่ย ไปไหนกันมาเฮ้ย ทำอะไรกัน
โอ้โห
ทำอะไรกันเนี่ยเหงื่อแห้งแล้วเนี่ยโอ้ เดี๋ยวกินน้ำรอผมสั่งน้ำ โอ้โห เนี่ยเหงื่อแห้งแล้วยังไม่เหนื่อยเลยอะ อะไรเนี่ย กลายเป็นว่าที่เจอเมื่อกี้ไม่ใช่รถ shuttle นะ ผมว่าผมกับคุณวีขึ้นมาถึงก่อน มี10 นาทีอะ
ได้
ถึงก่อน10 นาทีคืออ
นี่เราปั่นชิวๆด้วยนะ
อกมาพร้อมเขาแต่ว่าเขาเซ็ตรถอยู่เราออกเลย นี่เราแบบแบบชิวๆไม่ได้เน้นไม่ได้เค้นด้วย เดี๋ยวสั่งน้ำรอ ฝากเขาเซ็ตลงเรากินน้ำเย็นๆก็ไหลลงยาว
ต่อมาก็ลงทางยาวครับไปโผล่วัด แล้วก็ไปพักดื่มน้ำกันที่ปั๊ม
มิตรภาพ อ๋อมาโผล่อยู่กับรถ อีก2 กิโล โอเคโอเค2 โลถึงทางเข้าใช่ไหมพี่ ไปผ่ายายเที่ยง เดี๋ยว เราขี่จบลูปปีไบค์แล้วนี้ไม่ใช้รถ shuttle เลย จากปั๊มนี้1 กิโลถึงทางเข้า แล้วก็ อีก ประมาณ 8-9 โลถึงผายายเที่ยง
เดี๋ยวเราเข้าข้างในดีกว่า
ได้เลยครับนำแล้วผมไม่ได้มานานไม่รู้ทาง นี่เข้ามาเส้นขึ้นเขายายเที่ยงแล้ว นัดเจอกวนปั่นที่ผายายเที่ยงครับเดี๋ยวคุณมีพาเข้า ทางป่า หลบแดด
รถมากกว่า
<laughs> เข้าลายป่า ไหนหารู อ๋อมีริบบิ้นเหลืองเป็นลายเอนดูโรอยู่ เยี่ยมเลย หรือเราเกาะทิศยังไงก็ต้องซ้ายไหมครับเพราะว่าลายมันซ้าย หรือจะออก
ปกติมันจะมีเส้นที่มันตรงออกไปนู่นเลยไง
อ๋อเส้นใหญ่
ใช่น่าจะขึ้นอยู่มั้ง
อีกล็อกหนึ่งครับซ้าย
ขึ้นเลยครับ
โอเคครับ โอ้ย
น่าจะ
อย่างเงี้ยเหมาะอย่างนี้คือใช่เลย ไม่ร้อน
มีใครโผล่ลงมานะ
มีแต่กลุ่มเรากลุ่มเดียวใช่ไหม อันนี้อยู่ข้างโรงไฟฟ้า แนวสายไฟรูนี้รูนู้นรูเดียวกัน อ๋อรูเดียวกันแล้วรูเดียวกัน มีขาขึ้น ขี่กับคุณวีเข้า ลายป่าเพราะทางดำไม่ไหว ร้อนเกินก็ ยอมช้าหน่อยเพื่อนๆก็อาจจะถึงก่อนลงก่อนไม่เป็นไร เราก็มาเราได้ขี่เลย ไม่ต้องรอไหล อ๋อมีสอง ใช่ได้ครับ ได้ใช้แบตเกิน 50% แน่นอนในครั้งแรก จริงด้วยมาออกรูไหนก็ไม่รู้ ต้องซ้ายใช่ไหมครับ อ๋อตรงนี้ หรือขวา ขวาซ้ายครับ อ๋อ
นี่มันน่าจะเป็น สีอะไรวะ
ลายนี้ถ้าออกนี้จำได้ขาลงแต่ขาย้อนจำไม่ได้เลย นะครับอ๋อรูนี้ครับ โอ้ย หลงทิศ อันนี้เข้ามาลายย้อน โอ้เดี๋ยวรู้สึกมีความสุขมากเลย โอ้โห ธรรมดาตรงนี้นี่โอ้ยแบบหืดอะ ตรงนี้โอ้โห นี่เป็นลายเดโลที่ตอน ปั่นเลยเส้นสเตท ตอนปั่นย้อน ไม่ได้มานานก็ลืม 3-2 ปีอัพอะไม่ได้มาขี่ที่นี่ โว้ อันนี้เราอาจจะสองคันกับ e-bike ด้วยกันนะครับ ถ้าเกี่ยวรถธรรมดานี้แบบรอเพื่อนมั่งนั่งพักยาว
มันร้อนเลยไม่อยาก
ใช่ใช่ แต่ถ้าแบบขี่ เดิมๆ25ก็พอได้ครับพอได้
ดีกว่าไม่มี
เอาช่วยดันน่ะโอเคเลย
แต่พอมันมีดันนะเราก็โลภมาก
เอาใช่ใช่ใช่ ธรรมดาแบบนี้นี่โอ้โห ลิ้นห้อยอ่ะอย่างเงี้ย
กลับบ้านแล้วอ่ะ
มาแล้ว
กลับบ้านแล้ว
ใช่ใช่ โอ้ นี่เราขอบอ่างไป จุดสตาร์ทของผายายเที่ยง ผายายเที่ยงมีสองทางอันนี้คือทาง อีกทางหนึ่ง แล้วขอบอ่างอีกแล้วจะมีอ้อมอีกทางหนึ่งคือทาง เข้าไปทางบ้านไร่ไปเนินก็จะมีทางเลี้ยว นี่คุณวีพาทางนี้ทางนี้ก็ใกล้สำหรับจักรยาน เดี๋ยวเลี้ยวขวาเข้ารู ตรงนั้นเลย ครับ โอ้ โอ้ โอ้แหลมเลย shortcut กิน น้ำอัดลมสักแก้วหนึ่งนี่ ทางป่าครับพี่ขี่เส้นในทางป่าครับนี่ผิงเลย ว้าว
มีหลงทางด้วยเหรอ
ตัดเข้าทางลงไฟฟ้ามา
มันเปิดประสบการณ์ใหม่ครับ เพราะว่า ถ้าเป็นรถปกติเนี่ยในบางเส้นทาง ไม่สามารถทำแบบนี้ได้ครับ อย่างเช่นเขายายเที่ยงเนี่ยขี่จบลูปวันที่ไปขี่น่าจะจบแถวแถว50 กิโลครับ มีดันยาวๆกันเลย ถ้าเป็นรถธรรมดาน่าจะ เจอเนินเดียวก็คง ไม่ไหวแล้วครับ นี้เราสามารถขี่ย้อนลายขี่ ขึ้นลายแปลกๆอะไรได้เลยตามใจที่เราต้องการเลยครับ ก็ไม่ได้ มาอวยว่า e-bike ดีที่สุดนะครับ แต่ สำหรับคนบางกลุ่มอย่างผมเนี่ยครับ ขี่มานานทักษะพอมีแต่ซ้อมน้อยไม่มีแรง เราอยากสนุกกับเพื่อนที่เขามีแรงเราก็จะต้อง มีตัวช่วยครับ เพราะว่า รักในการขี่เสือภูเขาและคิดว่าจะขี่อีกนานครับ ส่วนเวลาซ้อมก็ตามสะดวกกันเลย มีมอเตอร์มันก็ประหยัดแรงขึ้น ไม่ต้องซ้อมหนักเท่าเพื่อนๆขาแรงนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ